กลิ่นไข่เจียวมันหอมจะตาย ไม่มีใครเขาเหม็นกรอกบีม
มันหอมสำหรับเธอ แต่มันอาจจะเหม็นสำหรับคนอื่นก็ได้
ฮัชชิว ขอโทษครับ พอดีแมงต่ำตมมันบินเข้าจมูกผมนะครับ
แกนั่นแหละที่ต่ำถึงได้กินแต่อาหารต่ำๆแบบนี้ไง
ไข่เจียว
Lovely Family TV ไข่เจียวร้อนๆได้แล้วจ้ะ
หืมเจ๊ บอกสูตรมามั่งสิ อยากเอาไปทำกินที่บ้าน
ก็ใส่อย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่ถ้าจะพิเศษนะ ก็คงเป็นความจริงใจที่ใส่ลงไปในไข่เจียวให้กับลูกค้านั่นแหละ
หืมเจ๊จีบผมปะเนี่ย
มาจงมาจีบอะไรล่ะ
แม่ค้า เวทนาคนยากไร้เถอะนะจ๊ะ ผมหิวข้าวเหลือเกิน แต่เงินในกระเป๋า ก็ไม่มีพอจะจ่ายค่าข้าว ขอผมประทังชีวิตสักมื้อได้ไหมจ๊ะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันทำให้นะ นั่งเลยนั่งเลย
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณแล้ว กินเถอะ ค่อยๆกินก็ได้ เดี๋ยวก็ติดคอหรอก
ออม
อ้าว บีม
นี่มายนะ เพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาลัยของฉัน
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
บีม นี่เธอนับแม่ค้าขายข้าวไข่เจียวคนนี้เป็นเพื่อนด้วยเหรอ
ออมเขาไม่ใช่เพื่อนหรอก เราแค่รู้จักกันตอนอยู่บ้านเก่า
เออบีม แล้วงานที่ฉันเสนอไปล่ะ พอจะมีโอกาสได้หรือเปล่า
อ๋อ ใบสมัครเธอน่ะเหรอ ฉันเอาทิ้งลงถังขยะไปแล้วแหละ เพราะตอนนี้ฉันได้เลื่อนตำแหน่งจากผู้จัดการมาเป็นเลขาของท่านรองประธานคนใหม่
บีมใช่คนที่เธอบอกว่าเป็นลูกชายคนเดียวของท่านประเสริฐที่เรียนจบมาจากเมืองนอกใช่ปะ
ใช่
บีม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานของฉันล่ะ
ก็ ตำแหน่งฉันใหญ่ขึ้น อำนาจฉันก็เยอะขึ้น ฉันก็เลยทำให้มายได้งานนี้ไงล่ะ ส่วนใบเสนองานของเธอ มันก็เลยตกลงไปในถังขยะยังไงล่ะ
ฮัชชิว ขอโทษครับ พอดีแมงต่ำตมมันบินเข้าจมูกผมนะครับ
หน่อย แก ไอ้คนจรจัดไอ้คนสกปรกนี่แกตั้งใจจะด่าพวกฉันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็พวกคุณสองคนจิตใจต่ำตมจริงๆเลยครับ
นี่แกว่าฉันต่ำเหรอ แกนั่นแหละที่ต่ำ ฐานะก็ต่ำ เสื้อผ้าก็ต่ำ ถึงได้กินแต่อาหารต่ำๆแบบนี้ไง
บีม ไม่มีใครสูงกว่ากัน เพราะเสื้อผ้า ฐานะ หรือว่าอาหารการกินหรอกนะ มีแต่ใจของคนเท่านั้นแหละ ที่มันจะแสดงความต่ำของคนคนนั้นออกมา
ปากดี งั้นพรุ่งนี้เธอห้ามเปิดร้านเด็ดขาด
ได้ไงล่ะบีม
ทำไมจะไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้จะเป็นงานเลี้ยงต้อนรับลูกชายของท่านประธาน เดี๋ยวกลิ่นไข่เจียวมันจะโชยเข้าไปในงาน
กลิ่นไข่เจียวมันหอมจะตาย ไม่มีใครเขาเหม็นกันหรอกบีม
มันหอมสำหรับเธอ แต่มันอาจจะเหม็นสำหรับคนอื่นก็ได้ ไปกันเถอะไมค์
ไป
พรุ่งนี้เธอมางานเลี้ยงด้วยนะไมค์มีของดีๆ อร่อยๆเพียบเลย
ได้เลยของฟรีแบบเนี้ยฉันชอบ
แหม ไม่ค่อยเลยนะ
เออบีมเธอแน่ใจนะว่างานที่เสนอฉันได้แน่นอน
ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันก็ไม่มั่นใจหรอก แต่ตอนนี้ เธออย่าลืมสิ ว่าฉันเป็นถึงเลขารองประธานเลยนะ
จำไว้นะบีม ฉันได้ เธอก็ได้
เธอได้ ฉันก็ได้ ดิว
ดิว โอ้โห หรูมากเลยอ่ะบีม ฉันชักจะเริ่มหิวแล้วบีม กินก่อนเลยได้ปะ
เดี๋ยวก่อน รอเจ้านายฉันมาก่อน
โหย งั้นฉันขอเปิดดูก่อนได้ปะว่าข้างในเนี้ย มีอะไร
ได้เลยเพื่อน ฉันว่าอาหารจานด่วนแบบนี้ ไม่สเต็กก็สปาเกตตี้คาโบนาร่า
แต่ฉันขอเดานะ กลิ่นแบบเนี้ยจะต้องเป็นปลาแซลมอนย่างพริกไทยดำแน่เลย
หรอ งั้นลองเปิดดูสิ
ได้เลย ไข่เจียว
นี่ก็ไข่เจียว เป็นไปได้ยังไงกัน
Import โดยตรงมาจากร้านฉันเลยนะ
ออม เธอกล้าดียังไง เอาข้าวราดไข่เจียวมาเลี้ยงต้อนรับท่านรองประธาน ลูกชายคนเดียวของ CEO บริษัทฉัน
ก็ฉันได้รับออเดอร์มา ทำไมจะไม่กล้าล่ะ
เป็นไปไม่ได้ ใครสั่งออเดอร์เธอ
ฉันเอง ฉัน สหัสวัตรในนามของรองประธานบริษัท เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ลงนามไล่เธอออกด้วยตัวของฉันเอง
ฉันไม่เชื่อ แกโกหก คนจรจัดอย่างแก คงจะร่วมมือกับเยออม ไปเช่าชุดมาเล่นละครกันแน่ๆ
ใช่บีม อย่าไปเชื่อมันนะ
กะแล้วว่าต้องไม่เชื่อ แต่มีสองอย่างที่เธอจะทำต่อไปนี้ 1. จะมีคนโทรเข้ามาหาเธอ และเธอจะรับ 2. เธอจะคุกเข่าอ้อนวอนฉัน
แกหมายความว่ายังไง คุณต้นข้าว สวัสดีค่ะ ฮะ อะไรนะคะ ไล่บีมออก คำสั่งของคุณสหัสวัสดิ์รองประธานบริษัทคนใหม่ รองประธานตัวจริงด้วย ขอโทษค่ะ
แบบนี้ฉันก็ไม่ได้งานแล้วสิ
อ้าวไม่ เดี๋ยวก่อนไม่ ท่านคะ ท่านเวทนาหนูเถอะนะคะ ถ้าท่านเมตตาให้หนูทำงานต่อหนูสัญญาว่าหนูจะเริ่มต้นใหม่หนูจะเป็นคนดีค่ะ
คุณคะ
ครับคุณออม
บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้ทาน การให้ที่ดีที่สุด ก็คือการให้อภัย และการให้โอกาสคน จะส่งผลให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ก็ได้ครับ แต่ใบไล่ออกผมคงฉีกทิ้งไม่ได้นะ งั้นเธอ ก็มาสมัครงานใหม่ในตำแหน่งพนักงานทดลองงานก็แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบใจมากๆเลยนะออม มาแล้วค่ะคุณแม่
มามามาหลานรักของย่า
ตัวอะไรอ่ะน่าเกลียดน่ากลัวเอามันออกไปเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะคุณแม่
โอเอ นอนซะนะลูกนะ เดี๋ยวตื่นขึ้นแม่จะพาไปหาคุณย่า
พี่ออม คุณแม่อยากเจอหลาน
ได้สิ พี่กำลังจะไปอาบน้ำอยู่พอดีเลย อามี่ครับ อย่างงอแงใส่คุณย่านะลูก ค่อยๆมานะ บีม เกิดอะไรขึ้น คุณแม่เป็นอะไร แล้วทำไมลูกฉันถึงร้องไห้
ไม่รู้ คุณแม่เห็นหน้าอามี่ก็กรี๊ดเลย
คุณแม่คะ คุณแม่เป็นอะไรคะ
อย่าเอามันเข้ามานะ หยี ลูกเธอเป็นเอเลี่ยนเหรอเนี่ยแสดงว่าเธอ พ่อแม่เธอก็ต้องเป็นเอเลี่ยนด้วยนะสิ
เปล่านะคะ ลูกหนูเป็นคนปกตินะคะ ไม่เชื่อคุณแม่ดูนี่สิคะ
หยุด ถ้าขืนแกเข้ามาใกล้ฉันฉันจะกระโดดออกจากหน้าต่างจริงๆด้วย
นี่ค่ะคุณแม่ คอลเลกชันผู้ดีปารีสเขากำลังฮิตกัน ถ้าไม่มีถือว่าพลาดอย่างแรงเลยนะคะคุณแม่
ใช่ครับคุณแม่ ผมกับบีมดีลตรงมาจากเพื่อนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เลยนะครับ
แต่แม่ซื้อไปหลายคอลเลกชันแล้วนะลูกเงินมันไปจมที่เพชรเยอะแล้ว
แต่ถ้าพลาดบีมว่าน่าเสียดายกว่านะคะคุณแม่
นั่นสิครับคุณแม่
แล้วราคาชุดนี้เท่าไหร่ล่ะลูก
ไม่แพงครับ ชุดนี้อยู่ที่2.2 ล้านครับคุณแม่
ฮะ2.2 ล้าน
ใช่ค่ะ ไม่แพงหรอกค่ะ
ถ้าจะซื้อใหม่แม่ก็คงต้องขายของเก่าออกนะลูก
เออ คุณแม่ครับ ผมว่าสะสมไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าครับ อย่าเพิ่งรีบขายเลย
ใช่ค่ะ
แต่แม่ว่า นี่ลูกเอเลี่ยนเธอหลับไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเอาเครื่องเพชรไปขายให้ฉันหน่อย
แต่ลูกหนูยังหลับอยู่ รอให้ตื่นก่อนได้ไหมคะ
โอ้ยมันเป็นเอเลี่ยนเดี๋ยวมันหิวมันก็บินไปหาอะไรกินนอกโลกเองแหละ
งั้น หนูรอให้พี่มิวกลับมาก่อนได้ไหมคะ
ฮะ ลูกชายคนโตฉันกลับมาวันนี้เหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่บอก
พี่มิวเพิ่งไลน์มา หนูก็เดินออกมาจะมาแจ้งให้คุณแม่ทราบนี่แหละค่ะ
ฮะ ของปลอม
เป็นงานเหมือนเกรด A แต่ไม่ใช่ของแท้ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ เธอโกหก หรือไม่ เธอก็แอบเปลี่ยนเพื่อเอาของแท้เก็บไว้เอง
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้โกหก
เธอโกหก ไม่มีใครเขาเชื่อเธอหรอก
แต่แม่เชื่อ
คุณแม่
คุณแม่
และแม่ก็เชื่อด้วยว่าพวกแกสองคนโกหก
ผมเปล่านะ ผมเป็นลูกชายคนเล็กของคุณแม่นะ
มิวก็เป็นลูกสะใภ้ที่คุณแม่รักนะคะ
ใช่ แต่นั่นเป็นเพราะฉันมองพวกเธอผิดไป ป้าออสป้าออส เอ๊ะอยู่ไหนกันนะแม่บ้านคนนี้เวลาเรียกใช้หาตัวยากจริงๆว่าจะให้หาของให้สักหน่อย เฮ้ย อยู่ไหนนะ เวลาไม่หาดันเจอ เอ๊ะ เอ๊ะนี่มันตุ๊กตานี่ อะไรนะเพชรที่ฉันถ่ายรูปไปให้เธอดูมันเป็นของปลอมหมดเลยเหรอ อ๋อ เปล่าแค่นี้ก่อนนะ ฉันอุตส่าห์รักพวกแกสองคนมาก ไม่นึกว่าจะหักหลังฉันได้ลงคอ ทำฉันยังไม่เท่าไหร่ นี่ยังมาทำหลานชายฉันอีก ตรงนี้แหละที่ฉันรับไม่ได้
ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะคุณแม่ ที่พวกเราทำไปเพราะพวกเรากลัวคุณแม่รักหลานจนพวกเราเป็นหมาหัวเน่านะคะ
ใช่ครับและที่พวกเราต้องหลอกขายให้คุณแม่ก็เพราะว่า พวกเราเป็นหนี้ครับ
คุณแม่คะ ยกโทษให้เดียวกับบีมเถอะนะคะ ถือซะว่าเห็นแก่อามี่ก็ได้ค่ะ
นะครับคุณแม่
นะคะ
ก็ได้ งั้นต่อไปนี้พวกเธอสองคนต้องย้ายไปอยู่คอนโด ห้ามมายุ่งเกี่ยวกับบริษัท ส่วนเงินรายเดือนฉันจะลดเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วถ้าไม่พอใช้ ก็ออกไปหางานทำหาเงินกันเอาเองตกลงไหม
ตกลงครับ
ดี
ออม
มิว อามี่ตื่นแล้วล่ะลูก
อามิหลานย่ามาหาย่าเร็วมา
ไปหาคุณย่านะ
หาย่าหน่อยลูกโอ้ยเป็นยังไงบ้าง
อามี่ อาขอโทษนะลูก
อาคือขอโทษนะหลานรักเดี๋ยวโตขึ้นอาจะพาไปเที่ยวนะ
โอ้หลานย่า